ตึงตึง เกิดเป็นไทยแล้วใจต้องสู้ ถิ่นไทยเรารู้ เรารักยิ่ง ศัตรูหน้าไหน ไม่เกรงกริ่ง หากมาช่วงชิง ตายเสียเธอ เผ่าไทยเดิมล้วนคนใจเด็ด แกร่งดังเหล็กเพชร ชูชาติเชิด ต่างรักษาไว้ แดนกำเนิด เกิดเป็นไทยแล้วจำใส่ใจ ทำหน้าที
โอเคหยุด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 ่หยุดก่อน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  หยุดก่อน ไม่เป็นไรเพลงนี้ยากเพลงนี้ยาก
สองกลุ่มแรกไม่มีปัญหาไปแล้วลองมีปัญหาสักกลุ่มก็ไม่เป็นไร
ไม่เรียกว่ามีปัญหาหรอกค่ะ
แล้วเราจะคิดอย่างนั้นสิ
คือถ้าการซ้อมไม่มีปัญหาการแสดงจริงน่ากลัวมากนะเพราะเราจะไม่รู้เลยว่าเราต้องระวังอะไรบ้างถูกปะดังนั้น4 วันนี้ให้มันมีปัญหาไปเถอะ หรือพรุ่งนี้จะมีปัญหาก็มีไปเถอะให้รีบมีซะเพราะว่าเราจะได้รู้แล้วเราจะได้ระวังแต่ที่สำคัญคือ เห็นปัญหาแล้วอย่ากังวลเพราะว่าความกังวลบางทีทำให้แทนที่จะแก้ได้กลายเป็นนอยเนอะป่ะนอยอยู่ตรงนั้นแล้วมันไม่ผ่านไปได้ทีนี้กำลังอยากจะแก้ตั้งแต่ตรงของเจมส์นะลูกขึ้นมาคนแรกเสียงอะเพราะไม่ได้มีความผิดพลาดอะไรแต่มันเหมือนกับจำได้ไหมว่าเมื่อวันจันทร์เราบอกว่าเวลาเราร้องเพลงนี้มันต้องมีความฮึกเหิมใช่ไหม ทีนี้ถ้าเวลาซ้อม you ไม่ fill in ความฮึกเหิมเข้าไป you ก็จะยืนอย่างเงี้ย อันนี้เหมือนแบบเป็นเด็กทหารเกณฑ์อะที่ถ้าส่งไปแล้ว มันโดนระเบิดตายแน่ๆคือถามว่าสู้ไหมสู้นะเพราะว่า หัวหน้าหมู่ดันออกไปเนอะป่ะแต่จะเชื่อได้ยังไงว่า3คนนี้คือคนที่มาบอกคนอื่นว่า เกิดเป็นไทยตายเพื่อไทยในเมื่อเราดูแล้วเรายังรู้สึกว่าเด็กน้อย3คนนี้หรือที่จะตายเพื่อไทย เข้าใจป่ะเพราะนั้นคนที่จะร้องเพลงนี้ต้องตั้งมั่นก่อนว่าเราออกมาเนี่ยเรากำลังจะบอกคนทั้งฮอใช่ไหมคะรวมถึงคนที่ดูอยู่ทั้งบ้านด้วยว่าฮึกเหิมกันนะภูมิใจในความเป็นไทยนะ รักประเทศแล้วเกิดเป็นไทยแล้วต้องตายเพื่อไทย ทีนี้ถ้าเวลาซ้อมเรามองแต่เรื่องของการร้องเราไม่ใส่เรื่องของความรู้สึกมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้คือเสียงเพราะแต่นี่กำลังทำให้เพลงซึ่งปลุกใจกลายไปเป็นเพลงลูกกรุงธรรมดา เอาใหม่ พี่ต้น เปิดเพลงให้น้องได้ไหม Kacha นี่แหละจ้ะชูชาเชิดมานี่มานี่มานี่มีวิธีบอกง่ายนิดเดียวเดี๋ยวนะคีย์อะไรนะเพลงนี้
ตื่น
คีย์ดีครับ
กดดีสิจ๊ะกดเรดิ กดเป็นบอก เกิดเป็นไทยแล้ว เหรอเกิดเป็นไทยแล้วเล่นกดซะสูงปิ้นเลยเกิดเป็นไทยแล้วใจต้อง
เกิดเป็นไทยแล้วใจต้องสู้
โอเคขึ้นมาสมมุติว่าวิธีทำเจมส์ครับทำคำให้สั้นลงอีกนิดเดียวก็พอเกิดเป็นไทยแล้วใจต้องสู้ใช่ป่ะ และเช่นเดียวกันกับปัญหาของคู่แรกเลยจังหวะตกอ่ะ ยิ่งอันเนี้ยเราใส่เข้าไปมากอ่ะไม่น่าเกลียดแต่ถ้าเราร้องเรียบมันจะกลายเป็น อย่างที่บอกไม่ฮึกเหิมใช่ไหมเธอเรารู้เรารักยิ่งคำว่ารักก็เหมือนกันเรารักกับเรารักยิ่งนิดนึงมันก็คำว่ารักศัตรูหน้าไหน ไม่เกรงเกรงตามได้อีกหากมาช่วงชิง ตายเสียเถิดคือใครมาช่วงชิงประเทศตายเสียเถิดการที่เราจะร้องประโยคนี้ว่าตายเสียเถิดเนี่ยมันต้องกล้าหาญพอสมควรนะงั้นตายเสียเถิดนิ่มไปป่ะ มันดูไม่ออกว่าเราจะไปบอกให้เขาไปตายอ่ะ ตายเสียเถิดได้นะแข็งแรงได้นะในความรู้สึกของพี่นะส่วนพี่ Kacha
ครับ
เผ่าไทยเดิมล้วนคนใจเด็ดเหมือนกันครับต่อจากเขามาให้ได้ต่อจากเจมส์มาให้ชัดว่าจังหวะ เน้นลงไปได้อีกหน่อยแกร่งดังเหล็กเพชรชูชาติเชิดมันคือไล่ลงมาตือตือตือถูกป่ะ ชูชาติ ทีนี้คำว่าเชิดเนี่ยอย่างที่บอกมันเป็นวรรณยุกต์เชิดเสียงมันสูงแต่เมโลดี้มันดันต่ำลงใช่ป่ะชูชาติเชิดแค่นี้ เราต้องไปหาตัวที่จะเป็นโน้ตหลักอยู่แล้วตื้อดื้อดื้อ ทำให้ตัวนี้ชู1 2 3ชูชาเชิดจบ แล้ว
รักษา ทำหน้าที
โอเค ทีนี้
่
มันกี่จังหวะใส่ใจ
สาม
ปกครองถ้านับตั้งแต่ใจมันคือใจคือ1ใจ2 3ปกครองเห็นไหมปกครองเนี่ยจะเป็นจังหวะยก
ยก ต้องลองฟัง
นะคะอ่ะอีกเที่ยวอีกเที่ยวขออีกเที่ยว
again
again อ่ะ Kacha ยืน สมาร์ท
เกิดเป็น
ตานิ่งๆ
ไทยแล้วใจต้องสู้ ถิ่นไทยเรารู้ เรารักยิ่ง ใส ตรูหน้าไหน ไม่เกรงกริ่ง หากมาช่วงชิง ตายเสียเถิดเผ่าไทยเดิมล้วนคนใจเด็ด
มือนิ่งๆกระดุกกระดิกกระดุกกระดิก
แกร่งดังเหล็กเพชร ชูชาติ
เชิดต่อ
ต่างรักษาไว้ แดนกำเนิด
เกิดเป็นไทยแล้ว
เกิดเป็นไทยแล้วจำใส่ใจ
ปกครองรักษา
ปกครองรักษา
อ่ะหยุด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 
ทำหน้าที
ไม่เมื่อกี้ที่บอกเขาว่าผิด่จำใส่ใจตึกตึกตึกปกครอง
ปกครองรักสองยก
เพราะฉะนั้นจริงๆไม่ใช่สองแล้วไม่ใช่สองจาก Kacha เป็นสองจากจังหวะ นำคือจำใส่ใจ ตึก ปกครองอ่ะลองเปิดท่อนเมื่อกี้ใหม่ได้ไหมคะเฉพาะต่อจาก Kacha ได้ไหม
มัน
forward ไหม
ปกครองรักษา
โอเค อ่ะมันมีตัวส่งใช่ไหมแต่ใจใจ ตึกตึกตึกปกครอง
ปกครองรักษา
ถ้านับจังหวะแล้วทำให้งงจำท่อนทีนี้ เอาละขอฟังท่อนต่อของ น้อง Tao ได้ละ ปกครอง อันนี้ของ Kacha ถูกไหมลูกเด เด เด ชูชาติเชิดอะ รักษาไว้
แดนกำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ตายเสียเถิดเดเด ตายไม่ได้ต่อไปเลยต่อไปเลยอ่ะ
เอาร้องเลยพี่
Kacha มา Kacha มาเอาเลย
ใส่ใจ ปกครองรักษา ทำหน้าที่
ตายอย่าลอย
เมืองไทยนี้ให้ยิ่งใหญ่
สิ้น
สิ้นเมืองไทยแล้วใครอยู่ได้